บอกอะไร ผมทำมานานอีถึง อี พี ห้าสิบแต่ผมไม่เปิดเรื่องนี้ มันเป็นบ้าอะไรของมันวะ สู่ม่วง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 มันเป็นอย่างวะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยลิขสิทธิ์ ใส่เลนซะถ้าไม่อยากตายโอเคครับ นี่เลยใส่แล้วเซกาดีเอาวะลอ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยพวกนี้ เฮ้ย เกต้องตายโบ เอ้ยพวกเราก็จะตายเร็วอ่ะ ทนไม่ไหวแล้วอีบ้าเอ้ยคำหยาชัดๆเลย อืมอืม เฮ้ย เฮ้ยคาเมล่าฉันขอถามหน่อยดูหน้าตาฉันหน่อยตาเลยครับ เป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะน่ารักครับ This surely all all you all C D ดอกดอกดอก yes ถอดตัวเองไปเฮ้ยแล้วนี่ดีช่วยช่วยดีเยอะ แล้วแกมันเป็นอะไรวะใช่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 นี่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  หมดคำสีเบาไอ้พวกนี้เฮ้ย เฮ้ยอะไร ฮิ ยิดิชูเรื่องเพลงนี้อีกแล้ว อ๋อ เฮ้ย ดอมดอยเชียเซกดีอุ้ยไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยวายเดมไปเลยเด้อหนีเลยเด้อคอยหนีไปแล้วเฮ้ยทิ้งกันอย่างนี้ได้ไงวะ พี่เบิ่มไปเลยไอ้นี่กินหัวมิ ดอมดอยคิดว่าจะหนีไปไหนนี่เนี่ย สอนไม่จำไอ้พวกนี้เออ ชาเสกดีมานี่มาให้กินหัวเดี๋ยวนี้เอ้ยเอ้ยไม่แตกเลยเก้ยไปซื้อมาแพงลูกเลย อืมเอ้ยโคตรเจ็บใครทำวะ แล้วไงอ่ะฉันเองไงนี่นี่ เฮ้ยเลยแก เฮ้ยแล้วไงอ่ะแล้วไงเอ้ยไปแล้วไงแล้วตายแล้วไงแล้วเมื่อกว่าหัวหน้าผมตายเลยฉันก็ตายเหมือนกันเลยไอ้ลูกน้อง เฮ้ยแล้วใครมันจะสู้แกไหววะกำลังเสริมมา เฮ้ย ไททันสปีกเกอร์แมนแกนี่ โดนสิงได้ไง เซกดีเซกดีเฟี้ยวมากเหรอ อ้าเออ อุ้ยไอ้นี่มันเก่งจังวะนี่เอ้ย มานี่เลยไททันสปีก เฮ้ย เออโกโก้คัน นี่ไงเออมันเจ็บข่อยไปแล้ว มันจะจับยากจับเย็นซะเหลือเกินไอ้นี่เออไปเลยลูกพี่หามันเฮ้ยช่วยด้วยลาคามิล่าให้ช่วยตลอดเออไอ้วีน แต่ผมจะไม่พูดไอ้คำหยาบนะนะอันไอ้เช่นไอ้วีนแล้วพูดเพื่อเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะพูดแล้วดีแล้ว แซ่บอีหลีเด้อคอยไว้แล้วว้า โอ้ยโย เออยีซัมสีมันมันชิน ไอ้กระจอก ฉันเป็นกระจอกตั้งแต่ฉันแตกฉันแตก มันไปไหนแล้ววะ แต่เรียกเสียว่ามันคือกับเราใช่แล้วไงอ่ะแล้วไง โอ้ ช่วยด้วยฉันจะตายแล้ว นี่เนี่ย คิวเฟียมาฟูเก๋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 เอ้ยเอ้ยเออเออ เออ น้อยนี่แน่ นี่แน่ จิ้ว เขาอัปเกรดบ้างทำไมฉันไม่อัปเกรดก็ไปอัปเกรดดีวะอืมเอ้ยสีแม่งนะกันอ้าว ไปอัปเกรดกันเด้อจีแมนคอยไปแล้ว เอ้ยดีเออ อ้าวเฮ้ยโฆษณาพวกเรา ตีมาเร็วเฮ้ยเสียชราชีพนี่เนี่ย ดอมดอมดอย yes yes ฉันจัดการเองไอ้นี่แหละมันไม่เฟี้ยว นี่เนี่ย คิเลโต คิเลโตเขาจัดการอยู่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ เอ้ยจิบจิบว่ะเฮ้ย โอ้ชิบหายตูไปแล้วเอเอเล่ เฮ้ยมันแน่มากเลย เซกดีเซกดีดอมดอมดอย yes yes เซกดีเซกดีดอมดอมดอย yes yes เออจะแดกมันซะหน่อย เฮ้ยนี่นี่ แกนี่ โดนนี่หน่อยโดนอะไร กินได้เลย เฮ้ยฉันจะกินเองแต่ฉันขอกินหัวผู้หญิงคนนี้ก่อนเออแกนี่ เอ้ยเลยสิเอ้ยดีควายควายเขาตัวดี เฮ้ย จากการสตีสกิน มันกำลังมาหนีหนีเฮ้ยมานี่เร็วพ่อหนุ่ม นี่วับไม่เลย อายิบาสิ ขอบคุณครับผมข้างรักเลย แล้วนี่เต้นนี่อย่างวะนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดีแง่เมื่อ let's go ช่วยด้วยพวกเรากำลัง นั่งเย่ เดเซกดีดอบดอบดอเยสยเผาแม่งเลยเออจะดีดีกันนี่เนี่ยขี้โตระวังนะไม่หรอกนี่เนี่ยนี่ ซีฮีดอบดอบดอเยสยเซกดีเอาโล เอดีเด้ ข้าเข้ามาแล้วนี่นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อืม ไม่เกียร์ไหมอ้าว แกนี่แหละไม่เกียร์มา เฮ้ยเอ้ยไอ้นี่แก รู้ไหมมาซื้อมาแพง อุ้ย แบบนี้ไม่ไหวไปซื้ออันนี้ดีกว่า ก็จบเลยแล้วครับแบตผมหมดพอดีไปละ